สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะคะ ของส้มโอทุกท่านเลยวันนี้นะคะส้มโอก็จะพามาดูตัวรถตู้ที่ทำการแต่งตัวเบาะนะคะ วี ไอ พี เป็นตัวเบาะปั้นทรงสี่แถวนะคะสี่ตอน และเป็นในส่วนของตัวรถตู้หน่วยงานปลดระวางรับประกันโครงสร้างแท้เดิมของธอร์ออโต้นะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดในส่วนของตัวสภาพ แต่จะพามาดูว่าถ้าลูกค้าซื้อรถที่ธอร์ออโต้ไปแล้วจะได้อะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างคันนี้เลยนะคะ กับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์แมนนวลคันนี้นะคะ เป็นตัวรถที่มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รถติดจองแล้วนะคะ ไมล์หลักหมื่นไม่พอ ลูกค้าจบราคาหน้าป้ายได้ตัวเบาะนะคะ จัดส่งมาแบบนี้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วย คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Commuter ของหน่วยงานปลดนะคะ และที่สำคัญรถเช็คประวัติศูนย์ได้ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ไมล์หลักหมื่นย้ำนะคะ ว่าไมล์หลักหมื่นจริงๆนะคะ ไมล์แท้เดิมไม่มีกอไมล์รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีกลับสีกอไมล์ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเครื่องสภาพรถสวยเดิมตัวเครื่องตัวถังตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรถบางเดิมถึงเก็บงานเก็บสีมานะคะ ก็บางเดิมอยู่นะคะ รายละเอียดรถนะคะ ก็จะเป็นนะคะปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์แมนนวลเกียร์ธรรมดานั่นเอง หลักๆนะคะ ที่ส้มโอจะให้ดูก็คือตัวรถที่ทำการนะคะ ทำเบาะใหม่นะคะ ได้อย่างตัวคันนี้เลยนะคะ ก็เป็นตัวเบาะทรงนะคะ ปั้นมือนะคะ และนะคะในส่วนของตัวราคารถนะคะ จบไปที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่น้อยไม่พอได้ตัวรถนะคะ ที่ได้เป็นเบาะจัดทรงมาแล้วนะคะ สนใจนะคะ รีบติดต่อส้มโอเบอร์ปักหมุดได้เลย ตอนนี้นะคะ ตัวรถของธอร์ออโต้นะคะ เป็นรถตู้ Toyota Commuter เนี่ยทยอยเข้ามานะคะ หลากหลายเลยนะคะ อย่างคันนี้นะคะ ได้ทำเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ สภาพเบาะเนี่ยบอกเลยว่าแน่นๆ สวยๆ เดิมๆนะคะ ตัดได้มาแบบนะคะ ละเอียดยิบนะคะ และในส่วนของตัวทรงปั้นเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัวทรงปั้นนะคะ ขึ้นทรงใหม่สี่แถวนะคะ ให้ดูชัดๆเลยว่าเป็นตัวเบาะสี่แถวด้านหลังนะคะ ผ่ากลางนะคะ เป็นตัวสี่แถวนะคะ ด้านหลังสี่ที่นั่งนะคะ ด้านหลังสุดสี่ที่นั่งแบบนี้เลย แต่หลังคานะคะ ยังหลังคาเดิมอยู่ สนใจทำหลังคาเพิ่มบุหนัง หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวนะคะ ทำหลังคาไฟมีร้านให้นะคะ แต่ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม คอนโซลกลางยังเป็นตัวเดิมอยู่ ยังไม่ได้ทำให้นะคะ ถ้าทำตรงนี้ด้วยนะคะ ต้องขออนุญาตบวกเพิ่มอีก ห้าพัน บาท เดี๋ยวจะได้เป็นในส่วนของตัวสีนะคะ แบบเดียวกันเหมือนตัวเบาะเลย หลักๆที่ส้มโอจะพามาดูวันนี้ก็คือรถเตรียมปล่อยที่จบราคาหน้าป้าย เจ็ดแส แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ตัวเบาะทรงแบบนี้เลยนะคะ เบาะสี่แถวสวยๆนะคะ ธอร์ออโต้จัดให้จริงๆนะคะ เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังกันบ้าง สนใจนะคะคันไหนสามารถแจ้งส้มโอได้เลยนะคะ แต่ว่าคันนี้มีเจ้าของจับจองแล้ว จริงๆตัวเบาะสามารถทำปั้นทรงได้เหมือนกันหมดนะคะ สาย belt นะคะ มีครบทุกจุดนะคะ เป็นตัวเบาะปั้นทรงขึ้นมาใหม่นะคะ ด้านหลังผ่ากลางแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัวรถเองนะคะ ไม่มีในส่วนของตัวการชนหนักพลิกคว่ำนะคะ รับประกันนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขยับแม้แต่จุดเดียวเลยอย่างน็อตด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขยับเลย โช้คหลังการใช้งานปกตินะคะ สภาพนะคะ ด้านข้างบุหนังมาแล้วนะคะ แล้วก็ตรงฝาท้ายนะคะ ก็บุในส่วนของตัวหนังมาแล้วแบบนี้เช่นกันนะคะ เป็นเหมือนกันทุกคันนะคะ แต่ว่ารายละเอียดของตัวเบาะเนี่ยเดิมของเขานะคะ จะเป็นตัวเบาะผ้านะคะ ทรงสี่แถวนะคะ และนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติมตัวเบาะอย่างที่บอกจัดให้ได้นะคะ มาดูในส่วนของตัวนะคะ อย่างที่บอกราคาถ้าลูกค้าไม่เอาเบาะมาดูราคาก่อนนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับไมล์หลักหมื่นตอนนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่เอาเบาะนะคะ ส่วนลดก็จะมีอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สองหมื่น บาทนะคะ อันนี้ก็ต้องมาคุยรายละเอียดก่อนว่ารถคันไหนไมล์เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีส่วนลดประมาณนี้เลย แต่ถ้าไม่เอาส่วนลดจบราคาหน้าป้าย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอาตัวเบาะนะคะ แบบนี้นะคะ ที่ส้มโอพาไปดูให้เลยนะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กก็ได้นะคะ แต่เบาะไม่ได้นะคะ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นล้อแม็กนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะ หรือนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวจอนะคะ อย่างคันนี้นะคะ ติดในส่วนของตัวจอกลาง ทีวีกลางนะคะ อันนี้ก็คือเชื่อมเล่นได้นะคะ รถมีเจ้าของแล้วเช่นกันนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุด หรือจะแอดไลน์ส้มโอจากเบอร์ปักหมุดสนใจรายละเอียดคันไหนนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลย และสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วย วันนี้ก็มาอัปเดตคร่าวๆนะคะ ว่ารถที่เตรียมปล่อยแล้ว สภาพสวยเดิมขนาดไหน ใครสนใจอยู่รีบเลยนะคะ ตอนนี้รถตู้ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เกียร์แมนนวลปี สิบเจ็ด ทยอยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย อัดในส่วนของตัวสต็อกแน่นๆ ไมล์หลักหมื่นนะคะ รีบเลย วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ